อ๋อ นี่ครับ วันนี้ก็วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 อ่ะ ก็มาเทสระบบงานส่งงานเพิ่นเนาะ นะครับ ปั๊ม PYPP แดดประมาณสัก 4 โมงเช้านะครับ ท่อนิ้วหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ใส่ลูกลอย นี่เป็นลูกลอยเนาะ ใส่ลูกลอยกันนะครับ ก็ถือว่าไหลแรง แต่ว่าจะทำแท้งทำขายึดใส่แท่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราไปดูเต็มแท้งแล้วมันก็ตัดนะครับนะ เต็มแท้งแล้วมันก็ตัดนี่ ถัง 1,500 ลิตรนะครับ 1,500 ลิตรนะครับนี่ ทำแท้งยึดขามี เรียกว่าแผ่นเพจใหญ่นะครับ 6 นิ้วนะครับ สี่ตัวเลย แล้วก็เหล็กหนานะครับ เหล็กตัวนี้หนา 2 มิลนะครับ 2 มิลนะครับ เต็มถังก็ตัดนี่ ท่อเดินท่อขึ้นไปลูกลอยเนาะ ไปหาถัง ถัง 1,500 ลิตรนะครับ นี่ครับ เป็นก็เลยเป็น PVC เนาะ เนี่ยนะครับ บ่อเจาะไป 70 เมตรนะครับ ลงไป 60 เมตรเลยนะครับ 60 เมตรนะครับ เดินสายไว้สายไปนี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอเต็มแท่งมันจะตัดนะครับ นี่ตกโหลดนะ ใส่สามแผงครับผมนะครับ ใส่สามแผงเสิร์ชกันฟงกันฟ้านะครับ ลงดินลงกาว นี่ครับ สายดินสายกาวเฮายังบ่ทันได้จอกจำนะ บ่ทันได้เก็บงาน ก็เดินท่อเข้าไปในของท่อในบ้านนะครับ นะครับ ใช้แบบ ใช้แทนประปาเลยครับ เพราะว่าปิดประปาไปนะครับ ปิดประปาเลยนะครับ นะครับ น้ำประปาเนาะ บางพื้นที่กันนี่ครับ ปิดประปาไปเลยเนาะ ครับ อันนี้คือเทส <coughs> ตั้งไว้เทสก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่แผ่นนี้เต็มถังแล้วก็ตัดนะครับ อัตโนมัติเนาะ นะครับ ระบบโซล่าเซลล์เนี่ยเต็มถังแล้วนะครับนี่ เต็มถังก็จะขึ้นแท้งนะครับ มันก็หยุดการทำงานนะครับ ครับ หยุดการทำงานเนาะ แล้วก็มาเก็บระบบให้เพิ่นนะครับ เก็บระบบในบ้าน ใส่ท่อใส่หยังยึดมาตรฐานครับ กันฟ้าผ่า เวลาหน้าฝนเนาะ ในบ้าน แต่ที่นี่ก็คือ เดี๋ยว <laughs> ว่าจะใส่ปั๊มดีบ่ แต่ว่าสิยกไอ้ตัวตอม่อขึ้น ตอม่อก็ประมาณ 30-40 เซนนะครับ สูงขึ้นมาหลายอยู่นะครับ แต่อยู่ข้างล่างนี่มันต่ำกว่าแท่งหลายแม่นบ่ครับ นี่มันต่ำกว่าแท่งหลาย มันก็ไหลดีอยู่ นี่ ไหลดี แต่ว่าถ้าเกิดน้ำอุ่นนะครับ แรงดันบ่ได้ มันก็สิบ่สามารถใช้น้ำอุ่นได้แฮงๆ เนาะ ให้เบิ่งในบ้าน เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ใส่อยู่ประมาณเกือบเต็มถังอะ แต่ว่าย่านมันสุด เพราะว่าบ่ทันได้เทพื้นเนาะ ก็เลยว่าสิใส่แผ่นเพจปูนนะครับ ถ้าต่ำๆ นี่ในนี่มันก็พอได้ ก็คุยกับ ท่านเจ้าของบ้านว่าสิใส่ปั๊มออโต้ ดีบ่หรือว่าจะยกแท่งให้มันสูงเนาะ นี่ครับนี่ ก๊อกน้ำถ้ามันติดน้ำอุดมันก็สิขึ้นบ่ได้เนาะมันสิไหลไหลคอยมากเลยแทบหยุดเลย นะครับ ก็เลย พาสิคุยกับเจ้าของบ้านเพิ่นว่าสิเอาแบบใดเนาะ นี่ก็มาเลย ตรวจเช็คงานนะครับ เพราะว่าดินอันนี้เพิ่นก็ เพิ่งเพิ่มไปปะดินเพิ่มมัน เพิ่งเทเนาะ เพิ่งเทมันก็เลยอ่อน นี่ครับมันก็เลยสิสุดบัดนี้ถ้าใส่ตอหม้อ ตอหม้อมันก็ใหญ่ครับเป็นเสาปูนเทใหญ่เลยเสาปูนแล้วก็จะมีน็อตล็อก เจาะแผ่นเพจเข้าไป4หูคือต้นหนึ่งนะครับ แต่ละต้นเนี่ยเจาะ4หูล็อกแล้วก็สิใส่4ต้นเลย มันก็สิสูงขึ้นมาอีก30กว่าเซนครับสูงขึ้นมาหลายเลย นะครับบัดนี้น้ำก็สิใส่ได้เต็มถังตอนนี้ผมใส่อยู่ประมาณแค่นี้ มันก็เลยไหลคอยน้ำเนี่ย นี่ว่าประมาณครึ่งถังนี่ ลูกร้อยตัดไว้เนาะ อันนี้ก็เต็มบางครั้งก็เทเต็มไปแล้วนะครับแต่ว่าน้ำไหลแห้งอยู่นี่ แทงขึ้นเลยรูปแทงเนาะ อันนี้ก็ระบบไฟฟ้าการทำงานโวลต์ อะไร สนใจก็โทรมาสอบถามกันนะพลโซล่าเซลล์เซตนี้นะครับในโปรก็คือรวมเจาะรวมหยังพร้อมเนี่ย เจาะไป70เมตรบ่5นิ้วเนาะ มาตรฐานเลยมีแท้งน้ำ มีแท้ง 1,500 ลิตรเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ขายึดขาแท่น นะครับเหล็กกัลวาไนเชื่อมนะครับหนาขนาดนี้เนี่ยมาตรฐานใส่แผ่นพงแผ่นเพจจับกันสุดเรียบร้อย แล้วก็ปั๊มลงปั๊มเรียบร้อย PYPP ขนาด 1,000 วัตต์แล้วก็แผง เป็น half cell นะถ้าเบิ่งคลิปผมเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ข้างเทิงนะ เป็น half cell 3แผงใหญ่นะครับ3แผงใหญ่เลย นะครับก็จะมี400วัตต์450นะครับ460 550แล้ว แต่ ท่านลูกค้าที่ประสงค์เนาะ เซตนี้นะครับถ้าเหมาในโปรนี่เนาะแบบเหมากันเลยนี่ ตัวนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ3แผงใหญ่นี่75,000 บาทรวมติดตั้งแบบนี้เลยพร้อมใช้งานและมีแท่งมีอย่างพร้อม เดินท่อจำเขาในระบบบ้านให้นะ เดินท่อจำในระบบบ้านมีอหย่างเสิร์ชกันฟงกันฟ้าผ้าอย่างเรียบร้อยนะครับเสร็จ ก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่นี่2 เดือนนี่คือ โปรนี่นะรวมจอพร้อมนี่นะครับรวมเปาะใส่ปั๊มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนี่ 75,000 บาทนะครับ75,000 บาทเฉพาะ2 เดือนนี่เนาะ2 เดือนนี่แล้วก็เป็นแผง ใหญ่เลยตั้งแต่400 วัตต์ขึ้นเลยนะครับนะ3แผ่น ปั๊ม PYPP ขนาด 1,000 วัตต์นะครับ 75,000 บาทนะครับจนถึง สิ้นเดือน ธันวานะครับพฤศจิกาธันวานี่นะก็มีเวลาอยู่2 เดือนเนาะรวมจอเรียบร้อยครับผม 75,000 บาทสนใจโทรมาสอบถามได้เลย นะครับ นี่ที่เบอร์โทรเรา 096-4975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ 0642713876 ท่านเบิ่งคลิปหลายๆ แล้วกดติดตามไว้เด้อ มีโปรนะครับ ช่วงปีใหม่จะมีโปรระบบอินเวอร์เตอร์แบบคุ้มค่าเลยในราคาที่ย่อมเยา คุ้มกับแบบการใช้งานในหลายปีเลยนะครับ มี Surge Protection คือเก่า แต่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ในรูปแบบใหม่นะครับ ที่แบบใช้งานได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายนะครับ งานผมจะบ่หลายระบบนะ บ่เยอะแยะนะครับ หน่อยหนึ่ง ระบบแบบดูแลง่าย เหมือนอยู่ในบ้านที่ผมใช้นะ ใช้เองนะครับ ทำเอง ขายเองนะครับ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์เลย กันตภณโซล่าเซลล์ ตอนนี้ก็มาเทสระบบ เดี๋ยวคุยกับท่านเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนว่าจะเอาแบบใดเนาะ โทรมาสอบถาม ขอบคุณครับผม